สำหรับการแข่งขันในสัปดาห์ที่ 4 นั้นบิ๊กแมตช์ที่น่าสนใจก็คงจะหนีไม่พ้นการเจอกันระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตดับเบิลแชมป์ทีมแรกของประวัติศาสตร์ RoV Pro League ปะทะกับ Bacon Time สโมสรหน้าเก่าที่มีผู้เล่นหน้าใหม่ฝีมือเด่นมากมาย โดยที่ถึงแม้ 2 เกมแรกนั้นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตจะนำไปก่อน 2 เกม แต่เกิดเหตุการณ์ Reverse Sweep ขึ้นโดย Bacon Time และเกมที่จะมา breakdown นั้นก็คือเกมที่ 5 ของซีรีส์นี้ อะไรเป็นเหตุผลที่ทำให้ Bacon Time เอาชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตไปได้ และอะไรที่ทำให้ Xeniel นั้นถูกให้ความสำคัญในการแข่งขันอยู่บ่อยครั้ง ไปรับชมกันเลยครับ draft ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตนั้นจงใจมายำ Xeniel ของเต่าเอ็กอย่างชัดเจนทำให้ช่วงแรกของเกมที่ Xeniel นำ Challenger Skill Heal และอัพ skill Divine Protection มาก่อน ไม่สามารถเอาตัวรอดจากเงื้อมือของการ invade จากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตไปได้ จึงทำให้โดนตัด blue buff ตัวแรกของเกมไปได้ในที่สุด
มาถึงโดนเลยครับลูคุณมาทันทีเลยฮะ
เอาแล้วนะเปิดแผล
เอ
โอ้โหเสียบูบัฟ
อ
ด้วยความที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตอยากขยี้ Xeniel ที่ยังไม่เลเวล 2 รัสของนุนุและคริสิกของ KSA ที่เลเวล 2 แล้ว จึงเข้ามารุมเพื่อหวังปิด kill ให้ได้ แต่ในบริเวณนั้นทาง Bacon Time อยู่ในตำแหน่งที่เคลื่อนตัวเข้ามาช่วยแถวแม่น้ำได้ไวกว่าถึง 4 คน ประกอบกับ Xeniel level up พอดี จึงเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส อัพ skill ที่ 2 เมลิอุสใช้สวนใส่รัสทันทีทำให้การบุกต้นเกมชะงักเล็กน้อย
นี่ครับโดดสวนครับจัมการ์เด้น
เอาใส่ด้วย คิสเซมาฮะ
โอ้โหแล้วคิมเซมาระเบิดใส่ skill ครับนูนูครับเรียบร้อย
ถึงแม้ว่า draft ต้นเกมของ Bacon Time จะต้องใช้เวลาก่อนที่จะเก่ง แต่ด้วยการที่แผนของทีมที่มีความสามารถในการเอาตัวรอดสูงทำให้การ gank ต้นเกมที่ใช้ Ras และคิสิกของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตทำได้ไม่ง่ายนัก โดย Bacon Time ใช้ทูเลนเป็นตัวหาข้อมูลในพื้นที่เสี่ยง จึงทำให้รู้ทิศทางการเดินเกมของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตและใช้เซเนสเทรียของเกสเตอร์ช่วยดันเลนดาร์คสเลเยอร์จึงทำให้ฉีของมาร์กี้เข้ามาช่วยทำเกมที่เลนกลางได้
เตะได้สวยงามครับโอ้แล้วเข้าไปเกี่ยวเดอะบอลเลอร์สวยงามมากครับมากี้เก็บดีฟ็อกเอ็นกลับไป
อุ้ย
โดยความที่ลักษณะ damage ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตมาเป็น combo ทำให้ Xeniel ของ Bacon Time ที่มีวับแอนเจลิสเปนเดอร์ลงมา heal นั้นสร้างปัญหาอย่างมาก ถึงแม้จะเปิดหรือสวนจังหวะได้ดี แต่สิ่งที่ขาดอยู่คือ damage ปิด และในทางกลับกันทาง Bacon Time มีตัว burst damage ที่แรงมาก พร้อมจะปิดตัวบางที่มาโจมตีใส่ได้อย่างไม่ยากเย็น ยังไม่จบกับปัญหา Xeniel แต่เพียงเท่านี้ ยีน่าของโอฟไลน์แท็กดูโอกับฟินิกของดีฟ็อกเซนเพื่อพยายามจับฉีที่เป็นตัวปัญหาอีกตัวภายในเกมนี้ แต่ยังคงเจอปัญหาจาก Xeniel ลงมา heal อยู่ และอีกโจทย์หลักที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตจะต้องรับมือคือ การแยกดันจาก Bacon Time ที่เจอตัวผิวแยกดันหลายตัว การจะจับตัวผิวแยกดันเหล่านั้นจะต้องใช้หลายคน บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตจึงต้องจำใจที่จะต้องรวมตัวเพื่อล่าตัวปัญหาอย่าง Xeniel หรือฉีสักตัว ช่วง 10 นาทีเป็นจังหวะที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตต้องจัดการตัวปัญหาอย่าง Xeniel ให้ได้ เพื่อที่จะได้เก็บ objective ในเกมเพิ่มเติม และด้วยความที่เห็นซีเนสเทรียแยกดันด้านล่างและฉีหายด้วย จึงอาจคาดเดาได้ว่านี่คือ 5-3 ที่ควรจะชนะ แต่ก็เจอพลังฆ่า carry อย่าง combo เดอะโจ๊กเกอร์ของมูหวานและทูเลนทำให้การสังหาร Xeniel นั้นไม่สำเร็จ และทำให้เฟนิกซ์ต้องทิ้งชีวิตไว้หน้าป้อมอย่างน่าเสียดาย
ไปและตัวของดิฟเอ็นตายครับเจอรวบเฉยโอ้โห
อุ้ยหาย ตุย ภาพแบบนี้เกิดขึ้นอีกแล้วฮะภาพที่เราเห็นว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะหาจังหวะในการได้เล่นนะแต่โดนสวนตายฮะ
เบคอนไทม์ยังคงเล่นในลักษณะแยกดันเช่นเคย ทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตเองยังก็ต้องเดิมพันกับการล่าตัวสำคัญเพื่อเรียกไฟให้ได้ ภายในช่วง 12 นาทีจึงเริ่มไล่เก็บ tower โดยให้ 3 ตัวของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตกดดันเบคอนไทม์ไว้ที่เลนกลาง บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตบุกตีป้อมแรกของด้านล่าง และเห็นซีเนสเทรียกันป้อมอยู่คนเดียวจึงหวังจะเก็บ kill แต่ก็เจอ combo บัตซัมซาร่าบวกกับแองเจลิกสเปนเดอร์ของซีเนียลลงมาทำให้ปิดซีเนสเทรียไม่ลง ประกอบกับ 3 คนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตที่แทนจะมาช่วยเติม แต่กลับโดนฉีถ่วงเวลา จึงทำให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตที่พยายามจะ shutdown วงจรแยกดันนั้นยังไม่สำเร็จผล และโดนเบคอนไทม์โถมใส่ต่อที่เลนกลางจนเสีย Dark Slayer ซึ่งเป็น objective สำคัญไปในที่สุด
ครับกระโดดเปิดใส่ก่อนอิมเซเซมา
NT โดนเฮ้ยหายเลย
skill ใส่ทุกอย่างหายเคสเอกดร็อกชิวเข้ามาพยายามจะวิ่งหนีหมูหวานยิงใส่นูนูครับด้วยจรวดและเป็นเกตเซิร์ที่เก็บงานใส่เคสเอ
เอาแล้ว
มาถึง fight สำคัญในนาทีที่ 15 นาที 13 วินาทีหน้า Endless Episode Dragon Credas ทางเบคอนไทม์เป็นฝ่ายเปิดมังกร บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตเห็นดังนั้นพริซิกจึงเข้าไปเปิดใส่ศัตรูในพุ่ม แต่ทว่ากลุ่มฮีโร่ damage แถวหลัง แคฟฟินี่และเฟนิกที่ยืนติดกัน กลับเจอเซอร์ไพรส์จากฉีและเดอะโจ๊กเกอร์ burst damage ตายไปอย่างรวดเร็ว และเมื่อตัวทำ damage แถวหลังตายหายไป แถวหน้าที่ไม่ว่าจะฝืนยืนเท่าไหร่ถ้าไม่มีตัว damage คอยช่วยและก็จบกันไปโดยปริยาย เบคอนไทม์ได้เปรียบด้วยตัวละครที่ set wave creep ได้ง่ายและปลอดภัยกว่าทำให้หลายครั้งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตจะเล่นแต่ละ fight ต้องคิดให้ถี่ถ้วน และในช่วงนาทีที่ 18 นาที 50 วินาทีนั่นเอง ยีน่าของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตตัดสินใจขึ้นไปรับ wave creep เลนบนที่เบคอนไทม์ดันไว้ และตอนนั้นเองซีเนียลของเบคอนไทม์ที่เห็นว่ายีน่าไม่อยู่ใน fight แน่ๆ จึง call fight ตรงกลางใส่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตทันที โดยเริ่มจากการเปิดใส่ KSSA และในเวลาเดียวกันเฟนิกของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตที่อยู่ในพุ่มแอลขวาจัดการ solo kill เดอะโจ๊กเกอร์ได้แต่น่าเสียดายที่ทูเลนของเบคอนไทม์ก็สามารถตามไปจัดการเฟนิกด้วย skill ultimate อย่าง Thunderbird ในเวลาต่อมา ถึงแม้จะมีเกราะเกิด แต่ทางเบคอนไทม์ที่อยู่ใกล้บริเวณแถวนั้นเป็นจำนวนมาก จึงสามารถเข้าไปปิดบัญชีเฟนิกได้สำเร็จ หลังจากนั้นฉีของเบคอนไทม์ได้ใช้ The Baller ใส่แคฟเฟนี่ของ NT ที่พยายามลงมาช่วยเพื่อนร่วมทีมและโดนปิด kill จึงทำให้ตัว carry ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตไม่เหลือ และพ่ายแพ้ในเกมนี้ไปในที่สุด
เอ็นทีก็เหมือนจะไม่ไหว และนุ่นๆพยายามจะ trade damage เคสเออยู่ข้างในครับเหลือเพียงแค่โอเวอร์ไฟที่พยายามจะยื้ออย่างสุดชีวิต
อุ้ย ไม่ไหว
และโดนเก็บหมด 5 เสียแค่หมูหวานและกำลังจะเดินไปจบบ้านเพื่อ reverse sweep สำหรับเบคอนไทม์
โอ้ โห Reverse sweep is real
โอ้
บทสรุปสำคัญของเกมนี้ก็คือทางซีเนียร์ที่เหยียบมาของเตาเอ็กนั้นเป็นดังดาบสองคม ในช่วงต้นเกมที่แบกรับความเสี่ยงในการโดนแผนที่มาแก้ทางจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตแต่ด้วยความที่ทั้งทีมพยายามประคับประคองซีเนียลให้ต้นเกมไม่โดนบุกหนักจนเกินไป และใช้ตัวละครที่แยกดันเก่งค่อยๆ คุมเกมคุมแผนที่ และช่วงชิงความได้เปรียบในเกมได้อย่างยอดเยี่ยม ส่งผลให้ชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตไปด้วยสกอร์ 3-2 คว้า 3 แต้มและยึดครองหัวตารางได้ติดต่อกันเป็นสัปดาห์ที่ 3 การแข่งขัน RoV Pro League 2021 Summer ยังเหลืออีกครึ่งทางให้ลุ้นกันต่อ ติดตามรับชมได้ที่ Garena RoV Thailand และ Garena RoV Tournament ถ่ายทอดสดทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลาเที่ยงตรงเป็นต้นไป ส่วนผมซันวอลชอแคสเตอร์ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเราไปเจอกันในเกม